เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เรากลับอยู่ในคลิป reaction อีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กันในไม่ใช่ Skibidi นะฮะ วันนี้เรามา reaction Blox Fruit Dragon Update Official News มันอ่านว่าอะไรวะ นั่นแหละนะครับผม ซึ่งเขาก็บิดมาเกือบปีแล้วเนาะจากช่อง GamerRobot นะครับ นี่โซเลใช่ไหม ซึ่ง Blox Fruit นี่เหมือนที่บอก คือมันมีรูปแผ่นครั้งที่แล้ว ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสามนู่นน่ะ ช่วงคริสต์มาส สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้ก็ยังไม่อัปเดตนะครับ น่าจะใกล้มา ไม่มั่นใจว่าคริสต์มาสไหม คริสต์มาสปีนี้อะนะ หรือไม่ก็น่าอาจจะต้นปีหน้า ก็อาจจะไม่รู้นะครับ มาวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาอัปเดตบ้าง มีมีอะไรบ้างอะไรครับ ไปไปเริ่มดูกันเลย เอาละไม่มีอะไร ผมจะเบาเสียงสุดๆแล้วนะ เพราะว่าเสียงมันจะแทรก มันเป็นเสียงพูดล้วนๆเลยครับ อ่า อันนี้คือสิ่งปัจจุบันที่เราอยู่นะครับ เป็นเกาะโพสเขาเรียกว่าโพสอัพ เอ่อ โพสทาวใช่ไหม ผมจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วเนาะ ไหนเขาดูแบบใหม่หน่อย อุ้ย เท่นะ สวยอยู่นะ มันดูมีอะไร มีอะไรมากขึ้นอ่ะ คือมันมากขึ้นมากๆเลยแหละ นะครับผม ซึ่ง ดีมากมาก โอ้โห ผมขออนุญาตปิดคำบรรยายนะครับ อันนี้คือฟุตเทจแบบเก่าเนาะ ตอนเข้ามาโลกสามอ่ะ นี่ เท่มากเลยเนาะสำหรับผมอะ
ฮัลโหลครับ
อ่ะ อันนี้คือเกาะไฮดราสมัยก่อน ก็คือสมัยปัจจุบันก่อนอัปเดตนี่คือปัจจุบันตอนนี้แหละครับ พอเปลี่ยนใหม่
ถ้างั้นก็ข้าวไก่ทอดมันมีไก่ทอดกระเทียมไหมคะน้อง
อืม
อ๋อข้าวไก่กระเทียมแทนก็ได้ค่ะแล้วก็อ่าถ้าเป็นของที่หมดก็
สวยสัส เว้ย
ได้เลยค่ะ
เชื่อ
ครับขอบคุณครับ
มีแบบซากุระร่วงด้วยไอ้ยะใช่ซากุระเปล่าอ่ะ ใบไม้อ่ะ <laughs> เออประมาณนั้นแล้วกัน
เทียน
เออ
ข้าวไก่ทอดหมดมีข้าวไก่กระเทียมแทนเหมือนกันแต่ว่าที่มันใส่กระเทียมมานะ
อ๋อ โอเค หนุย สวยเนอะว่าไหม
สั่งตัวนะเทียนไม่รู้
มีอะไรบ้างเนี่ย
เบเกอรี่ยังไม่ลงเลยครับพนักงานเซเว่นยังหัวเราะเลย
อืม
เบเกอรี่ยังไม่ลงเลยครับพี่
โอ้ย สวยมากครับผม ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ เมื่อกี้คุยกับแม่อยู่ คือเซเว่นเขาไม่ยอมเติมของอ่ะ ให้ทำยังไงได้นะครับผม เซเว่นมันต้องมีทุกอย่างไม่ใช่เหรอ มันต้องมีรถยนต์ด้วย เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละ
มีอะไรนะรถยนต์
เออ
มีทำไมรถยนต์
ก็เซเว่นมีทุกอย่างไงแม่
เอามอเตอร์ไซค์ไปขายด้วยนะ
โอเค โอ้ย ภาษาภาษาอะไรวะน่าเพื่อนอ่านไม่ออก อุ้ยนี่คือจุดรับ quest นะครับ อ๋อ อันนี้คือเกาะ เอ่อ เขาเรียกเกาะต้นไม้ยักษ์ใช่ไหม ผมจำชื่อภาษาอังกฤษของมันไม่ได้อะ รู้สึกว่าเกาะต้นไม้ยักษ์นี้จะไม่ค่อยปรับเปลี่ยนอะไรมากนะ อ่า อันนี้คือพรีวิวนะ อืม มีเกวียนด้วย มีเกวียนหักอ่ะ อืม Welcome to Post Town เท่จัดเลย ดูสวยมาก อันนี้คือจุด set spawn นะครับผม อันนี้คือจุดอะไรสักอย่างหนึ่ง อืม อันนี้คือจุดเอา quest นะครับ โอ้ย อะไรเนี่ย มังกร พี พี นี่เป็นที่ตกแต่งเนาะ ให้เรา ทำไมกล่องมันสั่นๆด้วยเมื่อกี้ อ๋อ อ๋อ เป็นสนามประลอง พี วี พี อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอ้ย อ๋อ เท่จัดเลย มาตอนไหนเนี่ย ผมก็เฝ้ารอมาเกือบปีแล้วนะ ไม่ได้ฟาร์มเวล ไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้ฟาร์มเวลผมจะใช้ผลพระ ตอนนี้ย้ายไปใช้ผลแสง ผลเลิกผลเบลออะไรก็ไม่รู้ ใช้เยอะแล้ว ไม่ได้เล่นเลย ตอนนี้ โอ้ย อย่าบอกนี่คือเกาะเต่าเหรอ เมื่อกี้ น่าจะนะ เนี่ยทำไมกล่องมันมีประกาย โอ้ เท่นะ อันนี้คือตรงไหนอะ น่าจะเป็นจุดเสกไอ้ ออนโอไอเอ็นคอกใช่ไหม วันแฮนค็อกเออ อืม ถ้ามันมีประตูแล้วถ้ามันเข้าไปได้นี่ผมว่ามันจะดีมากเลย เข้าไปแล้วแบบมีกล่องสักนิดหนึ่งก็น่าจะดีนะ กล่องแบบกล่องเพชรหรือกล่องสีทองก็ได้ ได้เหมือนกัน นี่คือ โอ้ย ว้าว Roblox ล่มแน่นอนครับ การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า Roblox ล่มแน่นอน เชื่อผมเถอะ ตอนนี้คนเล่นแค่ประมาณห้าแสนเองอ้าย ไอโฆษณานี่ก็มาบ่อยมากเลยนะหลังๆเนี่ย อืม ประตูอะไรด้วยอ่ะ อ่า อันนี้คือ มันจะมีไอ้เลขข้างบนก็คืออะไรอ่ะ ผมไม่มั่นใจ น่าจะเป็นเลขฮาคิใช่ไหม ฮาคง ฮาคงฮาคิอะไรต่างๆนั่นแหละครับ ให้เรา เปลี่ยนไปเยอะมาก รู้สึกว่าจุดรับ quest จะลำบากกว่าเดิมด้วยนะ <coughs> อืม ไอตัวทำเผ่าอ่ะ จริงๆผมแนะนำให้ทำเป็นด้านล่างดีกว่านะ ด้านบนมัน มันลำบากกว่าจะขึ้นไปได้ <coughs> อืม อ๋อ มันหันตามเราด้วย หมุน สามร้อยหกสิบองศา เออ แล้วมีวงด้านล่างด้วยครับ อืม ก็โอเคนะ รู้สึกว่าฟอนต์ตัวอักษรมันจะแบบมันดีขึ้นนะ ผมรู้สึกไปเองอะ ไอตอนจะกดรับอะ อ่า อันนี้คือตัวขายผลนะครับ ไอตอนนี้คือสปอน เราจะได้รู้นะครับผมว่ามันเซตตรงไหนนะ ฟุตเทจเก่าก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้ คือมัน มัน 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 อิ้ว มันไม่สวยเลย นะครับผม อันนี้คนขายเรือเนาะ อันนี้คือคนขายเรือฉบับเติม นะครับผม สวยจัดเลย อ่า อันนี้คือกล่องนะ กล่องแบบมันสั่นๆอยู่ ซึ่งถ้าสมัยก่อนมันรับกล่องคือกล่องมันชนแล้วมันหายไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นครั้งใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงครับ อุ้ย กล่องแตกเลยครับ แล้วก็ได้เงินมันจากข้างในด้วย กล่องไม่หายนะ ก็คือถ้าเราทำมัน มันทำ ทำ เราทำมันพังแล้ว เดี๋ยวพอมันรีเซ็ตใหม่มันก็น่าจะได้เองแหละนะครับ ก็คือ สวย แค่นั้น ทำระบบดี แต่ก็คุ้มค่าเนาะ หนึ่งปีที่เรารอกันอยู่เนี่ย หนึ่งปีนะครับผม แล้วอัปเดตถัดไปมันจะมาชาติไหนเนี่ย <laughs> แล้วเปลี่ยนก็อาจจะเป็นเปลี่ยนผลอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ ใครจะไปรู้ ตอนนี้เออว่ะ ตอนนี้เลเวลมันตันแค่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เอง สมัยก่อนเวลาตีมันก็จะชกๆนะครับผม สมัยนี้คือ อุ้ย เวลาเลื่อนรถก็จะมีแบบ เขาเรียกไงนะ แถบสีแดงด้วยนะครับผม เวลามอนมันต่อยใส่เราอ่ะ เออดีนะ อันนี้คือตอนใช้ปืน โอ้โน่ ถืออย่างเท่เลยอ่ะ มันดูแบบ เท่มากเนาะ อืม มีแบบประกายอะไรด้วยอ่ะ เออ มันเท่ นี่ ตอนยิงปืนนะครับผม ปืนเราก็ไม่ค่อยใช้กันหรอกครับ เพราะมันไม่มีประโยชน์ เออ ฮาคิหลบ เออ เขาเรียกฮาคิสังเกตหลบ แบบตอนหลบอะ หลบอย่างเท่นะครับผม นี่ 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 สไลด์ไปมา อย่างเท่เลย อืม หมอนล่วงไปทีเดียวนะครับ รู้สึกว่าปืนจะ เขาเรียกไงนะ นั่นแหละครับ มันก็ดีขึ้นแหละ คือมัน ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ปืนนี่มัน มันมีกระบอกเดียวใช่เหรอ แล้วทำไมมันถือมาสองกระบอก ไม่รู้ว่าผมไม่เคยหาปืนเลย อืม เท่นะ สวยๆ แล้วก็อยากให้ทำระบบแบบรับ quest อัตโนมัติได้เหมือนเหมือนเหมือน Legacy อ่ะ อันนั้นน่ะระบบดีมาก ผมบอกให้ คือมันไม่ต้องเดินไปรับ quest ใหม่ไง มัน มันสบายสบายเลยแหละ นอกจากเรากดปฏิเสธไปแล้วก็ต้องมานั่งรับใหม่ก็ ดี โอ้ย โฆษณาอีกแล้ว เกลียดแม่งโฆษณา อุ้ย ตอนเปิดฮาคิ น่าจะฮาคิเกาะหรือเปล่า มีเอฟเฟกต์ด้วย เอ่อ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผม อย่าด่าผมนะ นี่ผมก็ไม่รู้ อันนี้ตอนฮาคิสังเกต อุ้ย หลบเดี๋ยวครับ หลบอุซบ <laughs> เดี๋ยวอุซบ อืม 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 คือทำให้สวยขึ้นมากเลยครับ เอ ตอนวาร์ปด้วย อะไรนะ ไอ สักอย่างหนึ่งอะผมจำไม่ได้อะ จำชื่อไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน อืม ตอนแปลงร่างเผ่าเหรอ ตอนแปลงร่างเผ่าตอนเกรดเต็มนะครับผม อืม อันนี้คือเป็นเผ่า เอ่อ เผ่ามนุษย์ใช่ไหม เผ่ามนุษย์ วี สี่ โหดจืดดีดีดีข้างหลังนั้นอะไร อ๋อ ไอไฟนั้นไง เท่เนาะ โอเคใกล้จบแล้ว สุดยอด มันก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเราต้องรอกันไปเรื่อยๆกว่ามันจะมา ผมก็ไม่มั่นใจว่ามาชาติไหนเหมือนกัน ถ้าถ้า Roblox ล่มรู้ได้เลยว่าเกมไหนมา รู้กันอยู่ <laughs> ดูเหมือนอัปเดตครั้งที่แล้วดิ อัปเดตยี่สิบล้านสอง ล้านสองยังล่มเลย ไม่น่าภาษาอะไรกับอัปเดตใหม่ โฆษณานี่ก็เยอะจังเลยนี่ หลังๆถ่ายคลิป reaction นี้มันจะเริ่มเริ่มมาละ โอเค ขออนุญาตยืมปกนะ ถ่ายซะสอง แล้วก็ทางช่องได้เขียนไว้ว่า The episode is many new about in เอ้ย about the dragon update but keep the in in mind one trailer is coming soon ผมแปลได้มั่วมากเลย ไอ้เดานะ วิดีโอนี้เป็นข่าวเป็นการแจ้งเขาเรียกนะ เป็นข่าวสารเพิ่มเติมในการอัปเดต มังกร ซึ่ง trailer เนี่ย มันเขาเรียกนะ trailer ใหม่เหรอ อาจจะมาวันที่หนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งเดือนหน้า ก็คือหนึ่งเดือนสิบสอง ทีนี้ก็จะครบรอบหนึ่งปีสำหรับเพชรซิม เก้าเก้า หนึ่งปีเนาะ ไม่ใช่สองปี อะไรนะ ตัวอย่างแสดงเนื้อหาของคนที่ต้องการดูตัวอย่างต่อไปจะมาในหนึ่งสัปดาห์ อ๋อ หนึ่งสัปดาห์ อันนี้เข้ามาแก้ใหม่เนาะ หรือเปล่าไม่รู้ผมไม่มั่นใจ โอเค ก็เอาเป็นว่าในคลิป reaction นี้จะไปเพียงเท่านี้กันละกันถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเราจะพูดด้วย เจอกันใหม่ในคลิป reaction หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ